ครับวันนี้เรามาดูไฟฉายไร้สายของ DEWALT ตัวนี้จะเป็นรุ่น DCL077 นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 2,000 ลูเมน แล้วก็ กันน้ำในระดับ IP54 นะครับ เป็นไฟ LED ตัวนี้จะไม่มีแบตมานะครับ มีเฉพาะเครื่องเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเครื่องแกะออกมานี่ เครื่องใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่าที่คิดไว้อีก ครับ รูปร่าง ตัวนี้ สามารถ ใส่แบตเตอรี่ได้ทั้ง 12 โวลต์ 18 โวลต์ แล้วก็ 10 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ตัวทำงานในโหมดสวิตช์เปิดปิด จะทำงานในปุ่มเดียวกันนะครับ ซึ่ง ปุ่มนี้สามารถปรับไฟได้ถึง 3 ระดับนะครับ สว่างมาก ปานกลาง แล้วก็ สว่างน้อย นะครับ แล้วพอตัวเครื่องจะมีเขียนบอกตรงนี้ครับ แบตเตอรี่ ครับ ตัวเครื่องใหญ่พอสมควรนะ ซึ่งจริงๆแล้วใหญ่กว่าที่คิดอีก ส่วนรูตรงนี้สามารถ ใส่ขาตั้งได้นะครับ ทั้งขาตั้งเลเซอร์ ขาตั้งกล้องได้หมดครับ ตัวเครื่องมี รูปร่างสี่เหลี่ยมกระทัดรัดสวยดีนะครับ ดูดี แล้วก็ตรงนี้สามารถ หมุนได้นะครับ